เข้าใจว่าทำไมถึงทำแบบนี้ ตอนนี้ดูแย่ไปหมดเลย
ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่ จะต้องชิมก่อนเสิร์ฟนะ
ริซอตโต้สองเสร็จแล้ว
ขอบคุณมาก
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะเชฟ ไม่ถูกตีกลับจะดีมากเลย
เฮ้ย ริซอตโต้อร่อยนี่
ขอบคุณค่ะ
ทำไมไม่ทำแบบนี้แต่แรกทำไมไม่ทำแบบนี้แต่แรกฮะ
จากนี้จะดีแบบนี้ค่ะเชฟ
ออเดอร์ริซอตโต้หอยเชลล์สองริซอตโต้นานไหม
ผมขอสามเออห้านาทีครึ่งครับเชฟ
บ้าเอ้ยกลับไม่เป็นหรือไงต้องมองนาฬิกาตลอดไม่เอาหน้าคิดซี่ลงมือเร็ว
ครับเชฟ
ไม่เห็นต้องมองนาฬิกาจับเวลาเลยกะเวลาเอาซี่โง่ชะมัดเลยโง่จริง
ๆริซอตโต้นานไหม
ครับเชฟ
กะไม่เป็นเหรอจะเอาแต่มองนาฬิกาเหรอมองกระทะบ้างสิไอ้บ้าเอ้ย
ครับเชฟ
ดูก็รู้เองว่านานไหม
ครับ
เอานาฬิกาเฮงซวยนั่นมา เฮงซวยเผาแม่งเลยเผาเลย
ดิ เออ
ดีเชฟรัมซี่โยนนาฬิกาบ้านั่นเข้าเตาไปเลยคืนนี้ได้เจออะไรพิเศษพิเศษแน่ ริซอตโต้สองใช่ไหมครับ
นับเลขไม่เป็นหรือไงวะ เหลือเชื่อเลย บ้าบอสุดๆเลย
อะไรวะเนี่ย ว่าไงครับเชฟ
นี่ทีมน้ำเงิน
ครับเชฟ
มานี่ริซอตโต้สองใช้เวลาสิบเจ็ดนาทีสอง สี่คราวนี้ห้านายทำบ้าอะไรอยู่ทำไมมั่วแบบนี้ นี่ นี่ ไปนั่งกับเพจ ไปนั่งกับเพจไปกินให้หมดไป
Media Shopping มีดีให้ช็อป
หากคุณกำลังประสบกับปัญหาอาหารติดกระทะไม่น่ารับประทานทำความสะอาดยากต้องแช่ไว้ข้ามคืน
วันนี้เรามีตัวช่วยให้คุณ Diamond Chef ชุดกระทะเซ็ตใหญ่ถูกใจคุณแม่บ้าน
กระจายความร้อนได้ดีทำอาหารได้มากกว่าเดิมทนทานใช้งานง่ายล้างง่ายไม่ต้องแช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอยากจะให้คุณผู้ชมลองแวบเข้าไปดูในครัวที่บ้านของคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งดีไหมคะว่าเครื่องครัวที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้เก่าแล้วหรือยังถึงเวลาเปลี่ยนแล้วหรือยังวันนี้ค่ะ Media Shopping ของเรานะคะมาเอาใจคุณแม่บ้านแบบสุดๆกันไปเลยเพราะว่าวันนี้เราจัดเซ็ตกระทะชุดใหญ่แบบนี้ให้กับคุณผู้ชมนะคะคุณแม่บ้านทุกๆคนเลยวันนี้นะคะบอกเลยว่าเราให้ของแถมแบบไม่กักและที่สำคัญเลยนะคะคุณได้มากกว่าสิบชิ้นด้วย
คือกำลังจะบอกว่าที่คุณเห็นอยู่ในจอขนาดนี้ทั้งหมดตรงนี้คุณได้ไปในราคาเท่านี้
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชม
ขอกลับไปทิ้งกระทะเก่าที่บ้านก่อน
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนไม่ให้ซื้อไง
ทำไม
ต้องทิ้งของเก่าก่อนของใหม่คุ้มขนาดนี้
เดี๋ยวโละทั้งครัวเลยค่ะนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกอย่างนี้ค่ะวันนี้นะคะ Media Shopping ของเราเนี่ยจัดแบบชุดใหญ่สุดคุ้มให้กับคุณผู้ชมที่เห็นอยู่ตรงหน้าทั้งหมดนี้คุณจะได้ไปทั้งหมดในราคาเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็เรียกว่านะคะพระเอกชูโรงเลยนั่นก็คือกระทะ Diamond Chef ค่ะที่มีไซส์เนี่ยสามสิบสองเซนติเมตร
ค่ะ
บางคนบอกเฮ้ย ทำไมล่ะกระทะเขาก็มีตั้งแต่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปดสามสิบสามสิบสอง
เออมันมีหลายไซส์อืม
มีหลายไซส์ คือทุกอย่างเนี่ยผัดทอดได้คล้ายๆกัน แต่ว่าถ้าเมนูที่จะผัดเนี่ยเราก็ต้องเลือกใหญ่ไว้ก่อน
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะ คือพี่เอ๋จะเลือกเล็กไว้ก่อนหรือใหญ่ไว้ก่อน
ใช่ ไม่คือต้องบอกอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมสำหรับคุณแม่บ้านเนี่ยอย่างเอเนี่ยจะรู้ดีเวลาเราเลือกกระทะเราจะต้องเลือกไซส์ใหญ่ไว้ก่อนเพราะว่ากระทะไซส์ใหญ่เนี่ยคุณจะต้มผัดแกงทอดคุณสามารถทำได้ในกระทะคือแบบไม่ต้องพึ่งพาหม้อเลย
ค่ะ จ้ะ อืม ถูกต้อง
ใช้กระทะสามารถทำได้ทุกเมนูค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเห็นกระทะแบบนี้นะคะ เมนูยอดนิยมตื่นมาเช้าเราต้องเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟถึงโต๊ะทุกวัน
นั่นก็คือ
ไข่ดาว
โอ้โห ต้องบอกว่าอ่ะไม่ใช่เรื่องง่ายนะ การจะทอดไข่ดาวเนี่ยให้สวยแล้วก็ไร้น้ำมัน
ค่ะ
วันนี้ค่ะกระทะจาก Diamond Chef ของเรานอกจากจะมีขนาดใหญ่แล้ว ยังเคลือบ non-stick ด้วย สามารถที่จะทอดไข่ดาวโดยไม่ต้องใช้น้ำมันได้ด้วย
ใช่แล้วคือถ้าใครเนี่ยห่วงใยสุขภาพนะคะก็เลือกกระทะ
อ่า
non-stick ตรงนี้ค่ะเพียงแค่เปิดไฟนะคะไม่ต้องแรงค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าไข่เนี่ยก็มีลูกเล็กๆ ใส่ไปปุ๊บสุกได้เร็วทันทีค่ะ และที่สำคัญคือไม่ต้องไปทนทานนะคะ ในเรื่องของน้ำมันที่มันจะเยิ้มๆด้วย
อ๋อ
อันนี้ดีต่อสุขภาพของคนในบ้านสำหรับเซตนี้ที่คุณผู้ชมจะได้รับไปเรียกว่าเหมือนกับเพิ่มชุดครัวใหม่อะเพิ่มชุดครัวใหม่ใครจะขึ้นบ้านใหม่ยกเซตนี้ให้เขายังได้เลยนะ
อ๋อ อ่ะใช่ซื้อเป็นของขวัญของฝากได้
อืม ดูแพง
เออใช่คุณผู้ชมค่ะและที่เห็นอยู่ตรงข้างหน้านี้นะคะคุณจะได้ไปทั้งหมดนี้เลยนะคะเรียกได้ว่าของแถมเราให้แบบไม่กักกันเลยกับโปรโมชั่นพิเศษของเราในวันนี้ค่ะกระทะจาก Diamond Chef ขนาด สามสิบสอง เซนติเมตรพร้อมฝาปิดนะคะราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะและถ้าโทรมาตอนนี้นะคะเราแถมให้เลยสำหรับหม้อนะคะพร้อมฝาปิดอีกสามใบมูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
และยังไม่หมดค่ะ คุณยังจะได้รับไปนะคะ เป็นโถสแตนเลสพร้อมฝาปิดค่ะ ถึง ห้า ชุดด้วยกันนะคะ ห้า ชุดตรงนี้ มูลค่า สามร้อยเก้าสิบ บาท มีกระบวยให้ด้วยค่ะ มูลค่า สองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ
ยังไม่พอค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าโทรมาทัน ห้าสิบ สายแรกนะคะต้องรีบโทรมาเลยนะจะได้รับเตาแก๊สอินฟราเรดหัวเดี่ยวนะคะรวมมูลค่าทั้งหมดนี้อยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทค่ะแต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเรียกได้ว่าหารเฉลี่ยออกมาแล้วทั้งหมดนี้ สิบสาม ชิ้นนะคะเหลือเพียงแค่ชิ้นละ เจ็ดสิบ กว่าบาทเท่านั้นน้องจูนมีที่ไหนเตาแก๊ส เจ็ดสิบ กว่าบาทกระทะ เจ็ดสิบ กว่าบาทเท่านั้นนะคะมีที่นี่ที่เดียวที่ Media Shopping มีดีให้ช็อปรีบโทรเข้ามาค่ะกระทะ Diamond Chef ขนาด สามสิบสอง เซนติเมตรพร้อมฝาปิดราคาปกติ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทซื้อวันนี้เราแถมทันทีชุดหม้อพร้อมฝาปิด สาม ใบราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมชุดโถสแตนเลส ห้า ใบราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทและกระบวยราคา สองร้อยสี่สิบ บาทยังไม่หมดเพียงเท่านี้หากคุณโทรมาทัน ห้าสิบ สายแรกเราแถมเตาแก๊สอินฟราเรดหัวเดียวให้คุณทันทีทั้งหมดนี้ราคา สามพันสองร้อย บาทคุณจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
Media Shopping มีดีให้ช็อป สนับสนุนโดย ดูนี่บริการรับชมความบันเทิงออนไลน์แบบไม่มีโฆษณาคั่น เพียงวันละ เก้า บาท สมัครกดดอกจัน สี่ห้าสาม ดอกจัน สามศูนย์สี่ สี่เหลี่ยม และโทรออก
สนับสนุนโดย Media Shopping มีดีให้ช็อป
ขายหน้าเป็นแบบนี้เองอะ
โอ้คุณพลาดอะไรคะ
แต่ผมไม่นะ
ขอโทษนะ ผมไม่ชอบของเหลือ เพจกินเร็วๆเร็วสิ
เออหมดเลยเหรอ
ก็คงงั้นแหละครับ แต่ว่าอร่อยดีนะ
อะไรเนี่ย นี่ไม่ใช่การลงโทษเนี่ย
คุณสวยมากเลยรู้
ขอบคุณค่ะ
จริง ๆ นะ
ค่ะ
เขาไปนั่งตรงนั้นแบบ